ใบกระเทียมป่าใบกระเทียมป่าฮอตแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ แต่ใบใหญ่ๆ หลายหลาย ยายนาลีก็สิเก็บเอาอยู่นี่ล่ะ นี่ นี่ เป็นภาค ก็สิเก็บเอาจากน้อยก่อน เวท I take something in here นี่มองนี่ละ โอ้ยใบกระเทียมป่าพี่น้องยายนาลีพาเก็บ เก็บเอาเพราะหลายดอก เป็นดอกแล้ว มันเป็นดอกแล้วเนาะ ดอกมันก็นี่ละ เก็บพี่น้องเก็บ เก็บน้ำกันลูกสาวก็บ่มาใส่ นอกบอดพ้นบ่ท่านมาหอด ป๊าด เป็นดอกแล้วพี่น้องเป็นดอกแล้ว กำลังออกดอกกำลังออกดอก มันอยู่ภาคเด้ งามคักงามแน่ อยู่ภาคงามงาม พุ่นน่ะเต็มเลย ไปกระสิบเอาหลายดอก เอาทั้งห่ม ทั้งผักพี่น้องจ้ะเต็มอยู่ออกดอกแล้วแม่ เฮ้ย ออกออกดอกแล้ว คันสิไปเก็บติดถนนโพดกะ อายคนไหม ป้าดเออ เต็มอยู่ ถือห่มไหมแน่พอ เอาห่มไหมแน่เอาวางอันนี้ก็ คอยเก็บคนพี่น้องยายนาลีสิฟ้าวเก็บ คนสิหลาย ป้าดพุ่นน่ะเป็นป้าบักไง ป้าบักไงงามคัก งามงามเพีย พุ่นน่ะ ป้าดยายนาลีมาเห็น กระเทียมปลาแล้วพี่น้อง มาเก็บน้ำกันน้ำขอดเลย งามคักงามแน่ เอาไปขั้นส้ม มีดก็บ่ได้เอามา โอ้ยบ่ได้เอามีดมาพี่น้อง เก็บกระเทียมปลาน้ำกัน เต็มอยู่ ผัวก็ยืนท่า บ่ได้เอามีดมา เอาไปกินเอาไปกิน พูดงาม อ่ะ คอยบ่ได้เอามีดมายังวะ เก็บ เก็บน้ำกันเด้อพี่น้อง เป็นปลาบักใหญ่นึง ยายนาลีเก็บ ขาตั้งขากล้องก่อนพี่น้อง เจ้าจะได้เห็นข่อย สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าพี่น้องบ่แม่นเช้าดอกตอนบ่ายเอ้ยตอนเที่ยงไอแลนด์บ่ายแล้วล่ะ บ่ายโมงแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้ายายนาลีพามาป่าอีกแล้วพี่น้อง ปุ่นพ่อใหญ่ย่างออกตอนหน้า มาหามาเก็บใบกระเทียมมันละพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้ฮอดหม่องเก็บ ก็เลยมาย่างป่าก่อน ย่างเบิ่งหาเบิ่งเห็ดเบิ่งผักก่อน มีผักกูดง่องมีอีหยังบ่ ผักกูดไหม เบิ่งป่าบ้านเพิ่น ป่าคือป่าดงดิบบ้านเฮาให้ <coughs> มื้อนี้วันอาทิตย์ อี พี นี้ มื้อนี้คือวันอาทิตย์เนาะจ้า วันอาทิตย์ที่วันที่เท่าไหร่สิบแปดหรือสิบเก้าแล้ววะ ยายนาลีก็จำมือว่าไรพศสองพันห้าร้อยหกหกนะคะ คนย่างกันหลายๆพี่น้อง แต่ยายนาลีนี่ตีบ่ได้เอารองเท้าอันนั้นมา เอารองเท้าส้นสูงมาวันนี้ไหม บ่รู้ว่าสิได้มาย่างป่าบุกป่าปะนี่ ก็เลยบ่ได้เอาเกิบ รองเท้าผ้าใบมาพี่น้อง โอ้ย มันก็เลยย่างบ่ถนัดปานใด มาส้มปลาไปน้ำกันอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเป็นมื้อที่สอง ที่ยายลีบุกป่า ต้นไม้สีเขียว <laughs> ต้นไม้สีเขียว ตะไคร่น้ำจับมันก็เลยเป็นสีเขียวเนาะจ้า เห็ดเป็นตะเกิดดีตะเกิดดีพี่น้อง ถุงมือก็บ่ได้เอามาได้เย็นจอยจอยอยู่มือข่อย เห็ดเป็นตะเกิดดีอีหลี ไปพ้อกันกับลูกอยู่ภาคได้ปะนี่ สิย่างไปหาลูกซะแล้วจากอยู่ทางใดล่ะพ่อใหญ่ว่าเนียพะนะ เนียจังใดบุ
Basically come from here. To the
โอ้เมื่อวานตะข่อยย่างมอดนี่ มื้อนี้ก็สิย่างไปทางเก่า ย่างขึ้นไปทางเก่าว่าซั่นว่า ผัวข่อยผัวข่อยผู้สิบ่ต้มข่อยดอกข่อยจำตรงนี้ได้แล้ว อืม ย่างบุกป่าอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มื้อที่สองฝนกระตกบังโลดยายนาลีกังห่ม กังห่ม เพราะว่า มันฝนตก ยายนาลีก็มาย่างหา ใบกระเทียมป่ามันว่าแม่นแบบข่อยกินอยู่บ้านข่อยไหมพี่น้องอันนี้มันเป็นใบใหญ่ๆ คือจังอยู่หลังบ้านข่อยเห็นไหม เออ มันมีสองแบบแต่ว่าอันกับใบกระเทียมป่าคือกันจ้าแต่มันมีสองแบบนะพี่น้อง สองแบบ เนาะจ้าเนาะ แบบอันนี้แบบใบเป็นๆใหญ่ๆหั่นนะ เออยายก็เลยสิเอาไปสองแบบเลยล่ะ เออก็กินทั้งสองแบบโลด กินมันหนึ่งสองแบบโลดพี่น้อง กินได้คือกันเนาะจ้าบ่เบีย ดอกไม้ก็หลายถ้ามาหนาดอกไม้นี่เนาะ หนาหนาห่อนจักหน่อยนี่ ดอกไม้สิบานเต็มสวนเลย พี่น้องเอ้ย นั่นแหละ ยายนาลีก็เลยมา มาทางเก่าหั่นล่ะพี่น้องทางเก่าหมู่บ้านนี่ล่ะเออแม่นอีหลีว่าบ่ไก่ เอออีหลี เนี่ย <laughs> บัดนี้ก็ ก็สิว่าเออข่อยบอกให้เจ้าฟังแล้วว่ามันบ่ไกลเราก็สิว่าเด้เนาะ เนี่ยอีหลีว่ะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวยายนาลีกะสิพาไปเบิ่งตอนเก็บใบกระเทียมเนาะจ้า งามคัก ภาพก็สิย้อนในเด้อพี่น้องเพราะว่ายายนาลีลงเขา <laughs> มันมันมันเป็นเกิบส่วนสูงพี่น้องเออ ภาพมันก็สิยึกยักยึกยักขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย มึงผัวข่อยดูยาง <laughs> ข่อยลุง งามคักอีหลีพี่น้องพุ่นอ่ะ โอ้ย ภูเขาลูกนึงแหละเพิ่นมาสร้างบ้านอยู่นี่ สุดยอดเลย วิวกับ อ่า หัวคนพอดีพุ่นนะ โอ้ยข้างในนั่นข้าวหนาพ่อใหญ่ว่าข้าวหนา summer เนาะ Baby summer come in the head people head
Mm.
yeah summer next time เออ
Yeah. Yeah. Yeah.
ข้าวหนาสิไปทักย่างทั้งพุ่น ไปหม่องหัวคนนั่นล่ะพี่น้อง ไปเบิ่ง ว่ามันอีหยังอยู่นั่น นี่ก็สิลงไปค่าพักแล้ว เพราะว่าลูกถ่ายอยู่โดนแล้ว เพราะว่ากินข้าวหาโมงครึ่ง กินข้าวหาโมงครึ่งแล้วก็สิกลับบ้าน กินข้าวแล้ว หกโมงครึ่งเนาะ Eat finish go home yeah
Yeah.
อืม Baby half six seven
Mm.
Baby go half six seven
Yeah.
อืม ซัวสิกินข้าวแล้ว อาจจะกลับบ้านหกโมงทุ่มหนึ่งประมาณนี้แหละ พี่น้อง ดอกไม้ได้เนี่ย I think flower yeah in here
And later,
yeah I think flower very nice
flowers
beautiful
dying,
huh
flowers dying.
yeah I know pink and red I know Mm, I like it สวย หน้าหน้าดอกไม้เนี่ยมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยงามงาม หน้านี่ จักหน่อยมันก็ออกแล้วดอกไม้ Go this way and this way straight on yeah
We go left now.
ย่างไปหารถพี่น้อง งามอีหลีจ้างามงามงามเพิ่นสิมีป้ายบอกอันนี้สำหรับคนพิการ รถคนพิการขึ้นไป หารถ ยายนาลีก็มักได้พี่น้องย่างจังซี่ เป็นแต่อันถ้าอยู่ถ้าอยู่เมืองไทยเนาะมีแม่น้ำจังซี่เนาะ ไอ้อีหยังก็ นั่งไอ้ นั่งสมาธิเห็นไหมพี่น้องเนาะ คือสิสงบดีไหม นั่งสมาธินั่งอีหยังสินะอยู่ในสวนอีหยังสิเนาะ เออถ้าอยู่เมืองไทยเป็นวัดนั่งสมาธิกรรมฐานอีหยังนี่ คือสิ สุดยอดเลยได้พี่น้องโอ้ยเพิ่นก็มีแม่น้ำ นี่ยายนาลีก็ฮอดคาพักแล้วจ้า แล้วก็สิโทรหาลูกตัวบัดทีนี้พี่น้อง ว่าลูกจอดรถไว้ใส่อ้อนี่มันเป็นห้องน้ำ toilet You need go toilet. Yeah, you need go. You need go toilet. พี่น้อง ฮอดคาพักแล้ว คลิปนี้ยายนาลีกับฝากไว้สำนี้กันเนาะพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องยายลีเด้อพี่น้องสวัสดีขอบคุณหลายๆผู้คนติดตามช่องยายลีต่างแดนเนาะจ้า แล้วยายนาลีก็สิไปเข้าห้องน้ำซะก่อน นี่ จบคลิปไว้สำนี้กันเนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย โอ้ยพี่น้องนี่ หัวคน ยายนาลีว่าสิมาซ้ำมือได้มาแล้วมื้อนี้ เห็นบ่ ไป go walk โอ้ยเหมือด มันเหมือดพี่น้อง กล้องมันบ่อันแจ่ม มันย้อนแสง ยายทางลีได้มาเห็นแล้วพี่น้องย่างกลับแล้วบาดที่นี่ โอ้ย โอ้ย ลูกกระโทษลูกกระโทษตาม เป็นรูปคนหัวคนพี่น้องบัดนี้เขาอุโมงค์บัดนี้ เขาอุโมงค์ในป่า ป่าป่างามได้พี่น้อง ป่าติดแม่น้ำมันสิเป็นต้นไม้เงาไม้ ยาง เป็นแม่น้ำ เป็นแม่น้ำพี่น้องฝนกระตก ปัวกระย่าง พาเมียลุยคักอีหลีมั้นี่ <laughs> พาเมียลุยคัก พูนะทางยาง คนกระย่างหลาย สวยเนาะ beautiful
Mm, yeah.
เนี่ย งาม
Walk around and
อืม
probably some more after.
เออ later Sarah ขจร next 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 time ชอนขจร and Sarah come same next time เป็นแม่น้ำพี่น้อง เป็นแม่น้ำเจ้าค่ะ ไฮ เป็นแม่น้ำเป็นป่า ป่ากันมันอยู่เมืองไทยนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหม่องคนยางก็สิได้เงินดีอีหลีวะ เฮ็ดไอ้ สวน อันนั้นแม่ส้มวิว อย่างหันไหมเนาะ